สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราอยู่กันในช่อง NongChokun กันนั่นเอง วันนี้ก็จะมาเล่น Yandere Simulator นะ วันนี้ก็จะแบบว่ามันมัน มันไม่เหมือนนะ เพราะว่าดูทุกคนเห็นไหม เออไอตัวสีแดงๆเนี่ย มันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ งั้นเดี๋ยวเข้าไปเล่นกันเถอะ มันมีภาคแม่ด้วยนะ ตรงเนี้ยจะเป็นภาคแม่ ตรงนี้มันจะเป็นภาคลูก มี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งเก้าแปดเก้า นะ อืม เขาเปลี่ยนใจจะแบบว่า หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ให้มันเปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้าแปดเก้า นะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเริ่มเกมกันเลยนะ นี่ ตรงเนี้ยจะเป็น play candid นะ ตรงเนี้ยจะแปลว่าเล่น ตรงนี้ candid เออ candid เนี่ยจะหมายความว่าแบบเราก๊อปใครบ้าง อืม แล้วก็ต้องใส่ candid ด้วย อืม งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยเนาะ อืม ตรงนี้มี candid นะ เนี่ย งั้นเราเข้าไปเล่นกันเลย ตรงนี้จะเป็นหน้าห้องเลยนะ ห้องเป็นห้องเลย อืม ตรงนี้เป็นเตียงนอน ตรงนี้เป็นโทรทัศน์ ตรงนี้เป็นคอม ตรงนี้น่าจะเป็นแบบแปะรูปภาพ เหมือนจะแบบว่าแปะรูปภาพแบบ เออ โอ เออ โอซานะ แล้วตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยเป็นนาฬิกาปลุก เนี่ย อันนี้คืออะไรอะไม่รู้อะ น่าจะแบบว่าที่แบบ เออ เป็นตู้ เออ ตู้แบบ ข้างในจะเป็นรุ่นพี่ เออ ทรัพย์สินของรุ่นพี่ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเลย งั้นเดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันเลย ไป เอิ่ม มันค้าง เอ้า เอ้า เดินไม่ได้วะ อ๋อ
<sighs> You can be such a pain, Senpai.
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะอะไรอะอะไรอะ
I'm sorry.
อะไรอะ
Can't believe you overslept again.
ทุกคนเห็น ไหม แวบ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  นะ
Just like back in middle school.
ทุกคนสามารถย้อนได้ คือแวบแวบ โอเค งั้นอันนี้เราจะรีวิวนะ เออ คนพวกนี้ปกติ แต่ เออ เออ คนเนี้ย ปกติ ตรงนี้ปกติ ปกติ อันนี้ปกติ ปกติ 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 อันนี้โอกะ ใช่ปะ โอเค โอกะ โอกะจริงด้วย แต่ว่าเสื้อไม่เห็นเหมือนกันเลยนะ อุ้ย อุ้ย อายาโนะ นั่นเธอเหรอ โอ้โห มีนักเลงด้วย คือ ไอเนี่ยคือหนามหัวใจ
Um, Osana, don't you think you were a bit
เอ๊ะมันเหมือน
harsh?
ชมรมกีตาร์เลย
I know.
อันเนี้ยคือ
I feel so bad about it.
แบบ เออเพื่อน
But
ของคนนี้
he didn't do it on purpose, it just
อืม
happened.
ก็เหมือนไลบารูแหละ อืม
Every time I think he's about to realize what.
งั้น เดี๋ยวไปดูในโรงเรียนเลย ในโรงเรียน อุ๊ย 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 เนี่ยเหรอรุ่นพี่ หัวแดง อาไม อันนี้อาไม เออ เดี๋ยว เดี๋ยว มันคืออะไรอะ จุก ส่งจุกซะด้วย เนี่ย เสื้อก็ไม่เหมือนกัน สีก็ไม่เหมือนกัน อืม คือมันมีผิดอะไรปกติไหมเนี่ย อืม เราไม่สาม เอ๊ะ อุ๊ย สภา
Sorry, dear.
อุ๊ย
Too close.
สภาคือแบบเปลี่ยนไป โอ้โห ดูดิ ทุกคน เลิศนะ ก็เลิศ เนี่ย ทุกคนดูสิ ตาก็สวยเนอะ แต่พวกเนี้ยคือแก๊งสกอยปะ เนี่ย เห็น เห็นแบบเนี้ย ใช่เปล่า เฮ้ย คนนี้เป็นสกอยไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ เดี๋ยว คือมันคุยกับใครอะ น่ากลัวว่ะ มันคุยกับใครวะ คุยกับผี มั้ง เออ นี่ซากิใช่ไหม อืม คือเราจะบอกให้นะว่า ไอ ไอสามคนเนี้ย มัน มันไปที่หนึ่งเก้าแปดเก้าอ่ะ ส่วนโคโคนะแล้วก็ซากิเนี่ย มาอยู่ปัจจุบันของเราใน สองพันยี่สิบห้า แหละ แต่พวกเนี้ย เหมือนเปลี่ยนไปนะ เนี่ย สีก็ไม่เหมือนกัน ผิดปกติ แล้วคือ <laughs> ผิดปกติ แล้วคือรุ่นพี่ถืออะไรอ่ะ อุ๊ย เดี๋ยว เราสามารถกด F เพื่อให้ เออ ไอ้พวกเนี้ย มันจมอยู่ในน้ำอ่ะ กินน้ำ อืม แล้วเรากดคุยตรงไหน อ๋อ กดคุยตรงนี้
Bad idea. Maybe I shouldn't do this.
for me for me ตามฉัน มา ตามฉันมา
What if he doesn't like it?
กดตัว F
Don't worry, I'm sure he's going to love it.
อ่ะ กด
I hope so.
Hey, what are you?
อุ้ย
I just...
อับลุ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 
Leo, come on, let's go hang out.
อือหือ ตายแล้ว เราสามารถ เอ้ย โอเค งั้นเราก็คุย คุย อีบ้า มานี่ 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 มันตามไหมอุ้ยมันตามจริงว่ะ โอเค ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ตาม อุ้ยมันเหมือนเหมือนของจริงว่ะ
Hmm.
เราสามารถ แล้วห้องนี้คืออะไรอะกดได้ไหมอ๋อ ห้องนี้เราสามารถ อุ้ยฆ่าได้ปะงั้นเรากดตัว F ปุ๊บ
Tell me more about the boy you like.
ตูม
What made you fall for him?
เอ้า ตายไวเกิน
It's funny, actually.
เราต้องหา เหยื่อ
He's not my type at all.
อุ้ยใคร อะ
I just
มันเหมือนใน ภาค
really developed feelings for him over time.
เออ
I didn't even realize it was happening.
นี่ ไอชีคนแรกปะ
So, what is your type then?
ใช่ไหม ไอชีคน
You mentioned that you like guys with tans, but what else do you like to see in a guy?
แรก อ่ะ ไม่ทันละ
I think it's kinda hot when a guy has a ponytail.
คุย ได้ไหม อ่ะอ่ะ อ้าว
I think boys with glasses are super cute.
เอ้า คุยไม่ ได้
And if a guy has piercings, hmm.
ไม่ ไม่พา
<sighs> I just melt.
ไม่ ไม่ตามเราซะ ด้วยเอาคนอื่นดีกว่า
Um, don't get me wrong. Looks aren't everything.
เออ
For example, I can't get along with someone if they're dumb as a rock.
ไหน ไหนดูสิ
So really the most important thing is intelligence.
How could I let this happen?
เหมือนได้เสียงนะ
Oh, sorry, dear.
And
He has to love
อุ้ย
No, that's too
cats. How could
เกะกะ
this happen?
I let this If he's a dog person, we're completely incompatible.
เออ โอเค ไปข้างบน ข้างบนมันจะมีอะไรไหมอุ้ยมีว่ะเฮ้ยทำไมคนนี้สวยอะทุกคน ดูดิ สวยกว่าหนามหัวใจอีกสินี่ แต่ว่าตาคือแบบว่า เอ้ยไม่ใช่ดิ ถุงเท้าแบบเหมือนเหมือนไอ้ผมไอ้ผมเขียวอะคนที่แบบเล่นเกมอะโอ้โห แล้วคือ หน้าเราใช่ไหมเนี่ย และนี่ก็คือรุ่นพี่ เอ้า สรุปก็คือ เอออุ๊ยสภานักเรียนอยู่ เรากดตัว F ได้ไหมเอ้ย มันเหมือนจะกดตัว F ได้ เดี๋ยววะ นี่ไงทุกคน กด กด
This won't go unpunished!
อ้า อ้าโดนเลย ตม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 โอเค เพราะว่ามีแค่นี้แหละ มันเป็นรีวิวเล่น Yandere Simulator นะ แบบผมแดงนะ งั้นขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะ อยากให้ผมเล่นเกมอะไร ก็ comment ได้เลยนะ อืม งั้น เออ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ใน comment นะ ทุกคน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ใน comment อยาก ถ้าทุกคนอยากเล่นก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย กดลิงก์ อืม งั้นแค่นี้แหละ บ๊ายบาย